น้องมนทำอะไรครับ น้องมนครับ ให้กำลังใจเจเจเหรอครับ เจเจเจมีแรงกินข้าวใช่ไหมครับลูก แต่คุณแม่ว่าน้องมนใกล้เจ้ไปไหมอ่ะ ใกล้เจ้ไปหรือเปล่าครับ เนี่ยเจ้ก็ชอบกินช้าๆ ให้น้องมานอนให้กำลังใจ น้องก็หิว ของน้องนั้นน้องหมดก่อนแล้วค่ะ วางไว้ไม่ถึง3 นาทีน้องก็หมด หมดแล้วก็ต้องมาขอเจ้ เจ้ก็จะยังไม่กินจนกว่าน้องจะเดินมา ถ้าน้องไม่เดินมาเจ้ก็ไม่มีกำลังใจกิน ดูหุ่นค่ะ ดูหุ่น เดี๋ยวเราอ้อมไปดูข้างหน้าน้อง ว่าไงฮะ เอามีคนทำอาหารเม็ดหล่น1 เม็ด นี่ค่ะ ดูขนาดตัวสิคะ เริ่มใกล้เคียงกันละ เดี๋ยวเจเจเหลือให้อยู่ลูก กินอาหารเม็ดกับอกไก่ค่ะ แล้วก็ใส่ชีส น้องดีเขาจะชอบกินชีสมาก คือให้กินข้าวกับอะไรก็ได้ แต่ว่าต้องมีชีสด้วยนะ ส่วนน้องโมนใส่ชีสก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ ไก่ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ ให้แต่อาหารเม็ดก็ได้ ให้แต่ข้าวเปล่าก็ได้ น้องโมนกินได้ทุกอย่าง ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ เดี๋ยวตอนนอนค่อยกินโยเกิร์ตนะลูกเนาะ หนูอย่าหันหน้าไปนะ เดี๋ยวเจเจกัดหน้าหนูนะ